พระองค์เล่าถึงพราหมณ์ในครั้งพุทธกาลอย่าง พราหมณ์ที่เข้ามาตำหนิพระศาสดาของเราว่า เพิ่งบวชมาไม่นานเกศายังดำจัด ได้ข่าวว่า ไม่กราบไหว้พราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นการสมควรแล้วหรือนะ พระศาสดาก็เลย แสดง ถึงอุปมาของ นะ แม่ไก่ที่ออกไข่มา8ฟอง10ฟอง12ฟองบ้างนะ อันนี้จะมีหลายพระสูตรนะ แล้วก็บอกถ้า ลูกไก่ตัวใดเจาะกระเปาะฟองไข่ด้วยจะงอยเล็บจะงอยปากออกมาได้เป็นตัวแรก ตัวนั้นควรถูกเรียกว่าเป็นผู้พี่ใช่ไหม นะ พระองค์ก็บอกพระองค์เนี่ยเจาะกระเปาะฟองอวิชชาได้เป็น คนแรก นะ ร่างกายมันไม่เกี่ยวนะ พราหมณ์ผู้นั้นก็เลยเข้าใจ แล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องของภูมิคนแก่และภูมิเด็ก ภูมิคนแก่ภูมิเด็กวัดที่อะไร นะ เขาละกามราคะได้ไหมความพอใจในกาม พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ซึ่งพอบอกให้กับพราหมณ์ในพราหมณ์บอกโอ้ข้าพระองค์ยังเป็นเด็ก นะ ถึงแม้จะเป็นผู้เฒ่าก็ตามข้าพระองค์ยังเด็กมากเลย นะ ประกาศตนถึงสรณะ อีกอันหนึ่งก็พระเจ้าก็บอกกับพราหมณ์คนนั้นว่า แล้วเธอล่ะ ปฏิญาณตนว่าเป็นพราหมณ์ใช่ไหม นะ แล้วเธอเป็นพราหมณ์ประเภทไหนในพราหมณ์ห้าจำพวก เขาบอกเขาไม่รู้จักพราหมณ์ห้าจำพวก พระเจ้าก็บอกพราหมณ์ห้าจำพวกไปพราหมณ์เสมอด้วยพรหมพราหมณ์เสมอด้วยเทวดา พราหมณ์ผู้มีความประพฤติดีพราหมณ์ผู้มีความประพฤติชั่ว พราหมณ์ผู้มีความประพฤติทั้งดีทั้งชั่ว นะ แล้วก็พราหมณ์จันทาน เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจ นะ พราหมณ์พวกนี้ พระเจ้าก็เลย เขาขอให้พระเจ้านะจำแนกให้เขาฟังพระเจ้าก็เลยเล่าพราหมณ์แต่ละจำพวกให้ฟัง นะ พระเจ้าเท่ากับพระเจ้ารู้ประวัติพราหมณ์มาหมดเลย จริงๆพระเจ้ารู้ตั้งแต่กำเนิดของความเป็นพราหมณ์ กำเนิดของอัครว่าพราหมณ์ เกิดมาได้ยังไงการลอยบาปมีได้ยังไง นะ คำว่าราชาคำว่ากษัตริย์มีมาได้ยังไงนะ รู้ตั้งแต่กำเนิดของมนุษย์เนี่ยมนุษย์คนแรกมีมาได้ยังไงเนี่ยพระเจ้าจะเล่าหมด แล้วก็บอกพราหมณ์ว่าเนี่ยมนต์ที่เธอท่องบนสวดเนี่ยใครเป็นคนบัญญัติ ฤาษีชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหม นะ แล้วก็บอกเหตุปัจจัยของการเป็นพราหมณ์นะ เหตุปัจจัยของการเป็นพราหมณ์เนี่ยมีข้อหนึ่งที่ ทำให้เราทราบว่าโอ้ พราหมณ์ที่แท้จริงแต่ก่อนเขาปลงผมและหนวด ครองผ้ากาสายะ เหมือนภิกขุนี่แหละ นะ ดังนั้นพราหมณ์ ในครั้งก่อนที่เป็นพราหมณ์เสมอด้วยพรหมเสมอด้วยเทวดาพราหมณ์ผู้ประพฤติดีเนี่ย จะปลงผมและหนวดหมด นะ ดังนั้นพราหมณ์ก็รักษากัลยาณวัตรของตนเองไม่ได้ เดี๋ยวนี้พราหมณ์ก็ไว้ผม มีมวย นะ แล้วก็ไม่ภิกขาจาร พราหมณ์แต่ก่อนภิกขาจารอย่างเดียวเท่านั้นไม่ทำอาชีพอื่น พราหมณ์ที่ทำอาชีพอื่นนี่ นะจัดเป็นพราหมณ์จันทานนะ เริ่มไม่ภิกขาจารแล้ว นะ และพราหมณ์นี้เขาหาทรัพย์ นะ หาทรัพย์หาเงินทอง แต่เขาจะมอบทรัพย์และเงินทองให้กับอาจารย์ของตน นะ เนี่ย หามาให้อาจารย์ นะ เนี่ยคุณธรรมของความเป็นพราหมณ์ทั้งหมดพอผู้เจ้ากล่าว แล้วก็ถามว่าแล้วเธอเป็นพราหมณ์ประเภทไหน นะ โทนะบอกว่าแม้แต่พราหมณ์จันทานข้าพระองค์ยังมีคุณสมบัติไม่ถึงเลย นะ แล้วจะให้ผู้เจ้ากราบไหว้นะ เห็นนะ อาศัยความแก่อย่างเดียว นะ คุณธรรมไม่มี นี่ เจอผู้เจ้านี่จอดหมด นะ ผู้เจ้าเราเก่งมากนะ การไปโต้วาทะกับผู้เจ้าเนี่ยโอ้ ถ้าไม่ปราดเปรื่องจริงนี่ <coughs> พราหมณ์บางคนเข้าไปหา พระศาสดา เห็นเอ๊ะ เขาเดินไปทำอะไรกันเยอะแยะที่นั่น ก็ถามลูกศิษย์ อ๋อลูกศิษย์บอกเข้าไปหาสมณะโคตมะ นะ ถ้างั้นเราเข้าไปหามันก็ดีนะเห็นคนไปหากันเยอะ คนก็ท้วง ท่านเป็นระดับอาจารย์นี่จะเข้าไปหาทำไม เสียชื่อนะ เสียเกียรติ สมณะโคตมะสิต้องเข้ามาหาท่าน พราหมณ์ มีหลายพวกนะ บางพวกถูกทัดทานก็ไม่ไป ใช่ไม่เอาดีกว่า สมณะโคตมะแหละต้องเข้ามาหาเรา พราหมณ์คนนี้บอกไม่หรอก สมณโคตมะมีชาติตระกูลดี ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วก็พรรณนาคุณ แสดงว่ารู้ประวัติของพระเจ้ามาระดับหนึ่ง ไปเราไปกันเถอะ นะ ก็เดินทางไปหาพระพุทธเจ้า <coughs> เดินทางไปถึง นะ พอใกล้ถึงแล้ว ชักลังเลใจ ถ้าเรา จะถามคำถามพระพุทธเจ้า ถ้าพระเจ้าพูดมาในลักษณะไม่เห็นด้วยกับเรา เราจะถูกสาวกของเราดูถูกดูหมิ่น คิดหนัก และถ้าเราไม่ถาม สาวกก็จะดูถูกดูหมิ่นว่า มาจะถึงแล้วยังไม่ถามอะไรอีก น่ะ ก็เสียอีก ไอ้จะกลับเลย ก็ถูกสาวกของเราดูถูกตกลงจะยังไงเนี่ย จะมาจะไปจะอะไรยังไงเนี่ยนะ ลังเลลังเลโอ้ทำตัวไม่ถูกเนี่ยคิดอยู่นั่นนะก็เดินทางขบวนก็เข้ามาเรื่อยตัวเขาคิดนะ เอาไงดีวะเนี่ยจะมาถึงผู้เจ้าแล้วชักลังเลใจ <coughs> ผู้เจ้ารู้ความคิดของพราหมณ์แล้ว นะ แล้วพราหมณ์ก็คิดว่า แหมถ้าผู้เจ้าถามเรื่องเกี่ยวกับพราหมณ์นั้นฉันจะตอบได้ทุกข้อเลย <laughs> ไอ้เรื่องพราหมณ์เนี่ยเชี่ยวชาญนักนะ ก็คิดวนไปวนมาอยู่ พอถึงพระศาสดา พระเจ้าก็โอ้อนุเคราะห์แท้นะ ก็เลยถามเรื่องเกี่ยวกับพราหมณ์ นะ บอกเป็นยังไงล่ะพวกพราหมณ์เขาที่ดีเขาเป็นยังไงกันอะไร โอ้โหเพิ่นดีใจเพิ่นเล่าเป็นฉากๆเลยนะ ต้องเรียนมนต์ตลอด48ปีชาติตระกูลต้องดีตลอด7ชั่วโคตรนะ มี ร่างกายผิวกายผุดผ่องงดงามอะไรโอ้บรรยายนะ บรรยายมา5ข้อละมั้ง นะ พระเจ้าก็ค่อยๆลดไปทีละข้อ นะ <laughs> เอ๊ะลดไปข้อหนึ่งเหลือ4ข้อนี่ยังเป็นพราหมณ์อยู่ไหม เขาบอกเป็น ยังเป็นพราหมณ์อยู่แหมผมนี่ชำนาญ <laughs> นะ แล้วถ้าลดไปอีกข้อล่ะ เหลือ3ข้อเนี่ยยังเป็นพราหมณ์ไหม นะ ชาติตระกูลไม่ต้องพูดถึงนะ <coughs> ผิวพรรณไม่ต้องพูดถึง บอกได้ยังได้อยู่ แล้วถ้าลดการท่องมนต์ไปอีกข้อหนึ่งล่ะยังเป็นพราหมณ์อยู่ไหม เขาก็คิดไป ยังเป็น ยังเป็น เพราะยังเหลือข้อยังมีศีลยังมีปัญญาเหลืออีก2ข้อ พระเจ้าลดไป3ข้อ พราหมณ์คนนั้นบอกยังเป็น พราหมณ์ลูกศิษย์ที่มาด้วยส่งเสียงอื้ออึงเลยเอ้ย ดูถูกมนต์ของพราหมณ์นี่ว่า ดูถูกชาติตระกูล ดูถูกผิวพรรณของพราหมณ์ ไม่เข้าท่าละ ส่งเสียงอื้ออึงกันใหญ่ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอ้าว ถ้าพวกท่านคิดว่าท่านฉลาดกว่าพราหมณ์คนนี้ ท่านมาโต้กับเรา นะแล้วพราหมณ์คนนั้นเงียบซะ แต่ถ้าท่านนะคิดว่าพราหมณ์คนนี้พอจะโต้กับเราได้ท่านเงียบแล้วพราหมณ์คนนี้พูดต่อ นะ พราหมณ์ที่เป็นหัวหน้าพามาเขาบอก พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการเอง <laughs> ก็เลย จัดการให้พวกพราหมณ์ลูกน้องนะ แหมบังอาจนะ ก็เลยบอกเห็นพราหมณ์คนนี้ไหม เนี่ย นะ พราหมณ์คนนี้ เป็นยังไงผิวพรรณผุดผ่องไหม ชาติตระกูลดีไหมดี ทรงจำมนต์อะไรต่างๆได้ใช่ไหม เนี่ยเป็นหลานเราเราสอนมาเอง เนี่ยมีใครเลิศกว่าพราหมณ์คนนี้ไหม ไม่มีไม่มีงั้นอย่าเงียบซะ นะแสดงว่าเขาเลิศที่สุดแล้ว นะขนาดหลานเขาเขาสอนมาเนี่ยยังไม่มีใครเลิศกว่าหลานเขาเลย งั้นพวกท่านเงียบ เราจะ คุยกับสมณโคตมะต่อ นะ ก็เหลือสองข้อผู้เจ้าก็เลยถาม <coughs> พราหมณ์คนนั้นนะ แล้วถ้าลดไปอีกข้อหนึ่งล่ะ ยังเป็นพราหมณ์ได้ไหม โอ้เขาบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ สองข้อนี้สุดท้ายแล้ว นะมีศีลกับมีปัญญา ถ้าขาดศีลขาดปัญญาเนี่ยเป็นพราหมณ์ไม่ได้เลย นะแล้วก็บอก ผู้มีศีลย่อมมีปัญญาผู้มีปัญญาย่อมมีศีลศีลอยู่ที่ใดปัญญาอยู่ที่นั่นปัญญาอยู่ที่ใดศีลอยู่ที่นั่น พระศาสดา นะ ทวนคำพูดของพราหมณ์คนนั้นทั้งหมดแล้วบอกว่า ท่านก็เห็นด้วยเหมือนกัน โอ้โห พราหมณ์ปลื้มมากเลยนะ นี่ผู้เจ้าพยายามแคะแคะแคะไปเรื่อยๆนะ และทำให้เราได้รู้ องคุณของพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยนะว่า พราหมณ์ก็มีคุณสมบัติยังไงที่เขาถือว่าต้องเป็นพราหมณ์ ดังนั้นพวกเนี้ยปลงจริงๆแล้วปลงผมและหนวดหมดนะ แล้วก็ต้องเรียนมนต์ทรงจำได้อย่างนี้อย่างนี้แล้วถ้าไม่มีข้อนั้นข้อนั้นข้อนั้นยังเป็นพราหมณ์ไหมยังเป็น แต่ศีลกับปัญญาขาดไม่ได้ และศีลปัญญาจะมาคู่กันตลอด ใครมีศีลคนนั้นมีปัญญาใครมีปัญญาคนนั้นจะมีศีล ก็ประพฤติกายวาจาที่ดี อย่างนี้ <coughs> เนี่ย นะ นั้นแต่ก่อนนี่โอ้ถ้าเราอยู่ในครั้งพุทธกาลคงได้อยู่กันบ้างนะ คงได้เคยผ่านกันบ้างนะ คงจะ ได้ฟังการโต้วาทะกันโอ้โหนะ พระพุทธเจ้าของเราเหรอ นะ แต่เขาบอกมีศีลนะเขาไม่รู้ พระพุทธเจ้าถามต่อว่าแล้วศีลคืออะไรข้าพระองค์ไม่รู้นะไม่มี ศีลของเขานี่รู้แต่ว่าศีลคือข้อประพฤติปฏิบัติกายวาจาดีแต่ดียังไงอ่ะ พอถามปุ๊บลงรายละเอียดไม่ได้ ใช่ไหม เนี่ย ก็เลยเขาก็เลยขอให้พระศาสดาแสดงเรื่องศีล ทีนี้ละยาวเลย พระเจ้าก็บัญญัติเรื่องสัมปันนศีลาไล่ยาวไปนะ เนี่ย
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับก็จากที่พระอาจารย์เล่าก็คือ
นะฮะ
ก็จะได้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเราท่านแยบคายในการที่จะให้เครดิต กับคน หัวหน้าหมู่ที่พาคณะเข้ามาฟังธรรมนะครับ
อืม ใช่
ท่านไม่ไปปะทะไม่ตัดรอน เสียตั้งแต่แรกนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ท่านมีความแยบคายมากเลยนะครับ
ใช่ แล้วพระองค์ก็ ต้องแบบว่า คือละเอียดอะนะ โอเค สมมติว่าโยมรู้วาระจิตเขาแต่โยมไม่ฉลาดในการที่จะป้อนคำถามในการที่จะตัดทอนไปเรื่อยๆที่จะให้คนคนหนึ่งรู้แจ้ง ก็ไม่สามารถเหมือนกันนะ ปัญญาต้องมากด้วยการรู้วาระจิตอย่างเดียว ก็เท่านั้น รู้แล้วยังไงแก้ปัญหาได้หรือเปล่า ใช่ไหม เนี่ย แล้วพระเจ้าจะต้องรู้อุปนิสัยของพราหมณ์คนนี้ว่า คนนี้นี่พอให้ธรรมะได้นะ แล้วก็
ก็ ครับ ก็
ให้ข้อธรรมเนี่ย
ตรงกับหลักการพูดที่ท่านกล่าวไว้นะครับว่า ขนาดรู้ว่ามีประโยชน์ท่านยังต้องเลือกให้เหมาะกับการที่จะพูดประโยชน์ที่พูดวากล่าววาจานั้นนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ นะ
สาธุครับ
ถ้าเราพิจารณาเนี่ยก็ไม่ง่ายเลยนะต้องแยบคายมากนะ